ให้มันขึ้นเม็ดนึง น้อยๆ เนี่ยกำลังดี
เสียง
ที่เด็ดเพราะว่ายังถ้าเรากดไว้เยอะ สมมติแบบยกตัวอย่างแบบของผมเนี่ยพอลองไปปั๊บมันอยู่อย่างเงี้ยเนาะพอลอง พอเศร้าลองนี่บ่มีเสียงเขาเนี่ยมันบ่กดเด้บ่กดเท่ากับอะไรเท่ากับมันเร่งใช่ไหม เท่ากับมันเร่งขึ้นคืนใช่ไหมเร่งขึ้นคืนมันหอนเนี่ยไม่ แต่ว่าเวลาเว้าเนี่ยเสียงว่าดังมันอัน กดปุ๊บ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 เว้าซื่อๆนี่ก็กดตีกลับปุ๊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 บแล้วก็หอนเนี่ยทีนี้ มันเดี๋ยวจะทดลองให้ดูก็ได้ ต้องลองปะ
ลองตัวครับ
ลองให้เบิ่งนะ ฮัลโหลฮัลโหลเอาให้เห็นชัดๆเด้อ อันนี้ อยู่นี่เนาะ ฮัลโหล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 1 2 3 4 5ที่นี่ ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล one two one two อันนี้เขาอยู่ข้างหน้ามันบ่ฮู้เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ และที่นี่พ่อตั้งแต่นั้น มันก็เร่งขึ้นเวลาสังเกตมันเนี่ยมันไวเลยเนี่ย ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล one two ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เวลาตะโกนใส่จังคอยหรือว่าคนเบาดังจะคอยมันทำงาน ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหลฮัลโหล